หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าการปราศัยเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 63 ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเข้าข่ายล้มล้างการปกครองจนทำให้กลายเป็นประเด็นที่สังคมจับตามอง ล่าสุดรองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรอดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โพสต์เฟซบุ๊กถึงประเด็นดังกล่าวชำแหละต้นทางบิดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญว่า สมศักดิ์เจียมธีรสกุลโพสต์ใน Facebook ว่าในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคดีล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขศาลรัฐธรรมนูญมั่วบอกว่าข้อความที่ว่าอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นมีมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับปี 2475 แต่ความจริงแล้วข้อความนี้เพิ่งมีขึ้นในรัฐธรรมนูญหลังการรัฐประหาร 2490 ความจริงเห็นโพสต์นี้ของอาจารย์สมศักดิ์หลายวันแล้วใจคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่น่าจะผิดพลาดเช่นนี้ได้แต่ไม่ได้อยากจะโต้แย้งอะไรแต่พอเห็นแถลงการของ 23 องค์กรนักศึกษาค้านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเหตุผลข้อหนึ่งได้นำเอาสิ่งที่อาจารย์สมศักดิ์โพสต์มาอ้างคือประการที่ 3 ถ้อยวลีของคำว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในประเทศไทยนั้นถูกปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2492 อันเป็นผลพวงมาจากการรัฐประหารปี 2490 ดังนั้นเหตุผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่อ้างว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2475 ได้บัญญัติให้เรียกระบอบการปกครองว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจึงไม่อาจเชื่อถือได้ วันต่อมายังได้เห็นนายรังสิมันต์โรมนำเหตุผลเดียวกันนี้ไปอ้างในการสนทนากับนายไพบูลย์นิติตะวันในรายการของจอมขวัญเพื่อจะบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญแค่นี้ยังอ้างผิดแล้วคำวินิจฉัยจะน่าเชื่อถือได้อย่างไรเมื่อเห็นการทำงานกันเป็นขบวนการเชื่อมโยงกันเช่นนี้จึงอดไม่ได้ที่จะต้องไปอ่านคำวินิจฉัยกลางของศาลรัฐธรรมนูญฉบับเต็มดูซึ่งก็มีข้อความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรัฐธรรมนูญ 2475 อยู่ 2 จุด จุดที่ 1 มีดังนี้ ประเด็นที่ต้องวินิจฉัยว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้ง 3 เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ พิจารณาเห็นว่าหลักการตามรัฐธรรมนูญรากฐานระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคุณค่าทางรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นแก่นของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขประกอบด้วยคุณค่าสำคัญได้แก่ การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญหมวด 3 ทั้งนี้การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนมีการบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญครั้งแรกในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช 2475 มีการบัญญัติเรื่อยมาในรัฐธรรมนูญทุกฉบับจุดที่ 2 มีดังนี้โดยหลักการตามมาตรา 49 วรรค 1 บัญญัติครั้งแรกในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช 2475 แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2495 มาตรา 35 และบัญญัติในทำนองเดียวกันในรัฐธรรมนูญทุกฉบับ เป็นการวางหลักการเพื่อป้องกันการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จากภัยคุกคามอันเกิดจากการกระทำซึ่งเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญในลักษณะมุ่งหมายให้กับกลายและคุณค่าของรัฐธรรมนูญที่รองรับการดำรงอยู่ของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้ล้มเลิกหรือสูญเสียไป ถ้าอ่านกันให้ดีจะเห็นว่าจุดที่ 1 ศาลหมายถึงการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยมีบัญญัติไว้ครั้งแรกในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช 2475 มิได้บอกว่าข้อความว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมีบัญญัติไว้ครั้งแรกในรัฐธรรมนูญฉบับ 2475 จุดที่ 2 ศาลบอกว่าหลักการตามมาตรา 49 วรรค 1 ซึ่งเป็นหลักการเกี่ยวกับการคุ้มครองการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขบัญญัติไว้ครั้งแรกในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช 2475 แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2495 ซึ่งหมายถึงฉบับแก้ไขเพิ่มเติมซึ่งตามข้อเท็จจริงข้อความว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยได้มีการใช้เป็นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญฉบับ 2492 ร่างโดยกลุ่มอนุรักษ์นิยมหลังจากพลโทผินชุนหวันทำการรัฐประหารในปี 2490 ต่อมาในปี 2494 จอมพลป.พิบูลสงครามทำรัฐประหารรัฐบาลตัวเองจึงได้นำรัฐธรรมนูญฉบับ 2475 กลับมาใช้ต่อมามีการแก้ไขเพิ่มเติมในปี 2495 มิได้หมายถึงว่ามีข้อความว่าอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในรัฐธรรมนูญฉบับ 2475 แต่อย่างใด ดังนั้นสรุปได้ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ผิดพลาดแต่อาจารย์สมศักดิ์อาจอ่านและตีความผิดพลาดหลังจากนั้นการที่บรรดาสาวกนำการตีความนั้นมาใช้ในการโจมตีศาลรัฐธรรมนูญจึงผิดพลาดเช่นเดียวกันนี่คือการทำงานที่สอดรับกันเป็นขบวนการเมื่อหัวขบวนผิดพลาดหางขบวนจึงผิดพลาดเช่นเดียวกัน